เอาละครับผมก็ต้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวันแรกของการ re-rank ในเดือนกันยานะ ก็ผมก็เหลือ Diamond หนึ่งเอ้ย Diamond สองนะเออก็รีลงมาจาก Elite Master สี่ดาวนั่นเองนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะไปไต่ rank ต้นซีซั่นกันเลยก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะตึงหรือว่าไม่ตึงอะไรขนาดไหนนะ เพราะว่ามันเพิ่ง re-rank มาเนี่ยคนตึงๆเขาก็น่าจะเริ่มเก็บแต้มกันแล้ว เดี๋ยวเอ่อไปเล่นคู่ดีกว่า นี่นะครับก็เป็น skill ตัวละครที่ผมไปนะ ทัตสึยะแล้วก็ซานิจัสตินแล้วก็อันโตนิโอนะ อันนี้ก็ล็อกคูณเหมือนเดิม ส่วนกล่องนี้ผมก็เอาเป็นกล่อง supply ไปนะ ครับผมเดี๋ยวไปดูในคลิปกันเลยครับว่าเราจะเจอตึงหรือเปล่านะโอเคครับผมไปดูกันเลย มาครับผมเกมนี้ หลังจากที่ผมได้ไปลองเล่นมาแล้วหนึ่งเกมนะ อืม ก็ถือว่าเจอตึงพอสมควรเลย เพราะว่า rank Grand rank อะไรเขาแบบก็เริ่มดัน rank กันแล้วไง ขออนุญาตเก็บทอมสันเลย อืมทอมสันจริงๆ อยู่ไหนวะคนดู ซ้ายมือเมื่อกี้ โอ้ยนั่นไง เจ็บนะ เจ็บนะ เอาเรื่องอะเอาเรื่องเหมือนกัน เอาเรื่องเหมือนกันเมื่อกี้ เพื่อนมันยิงว่ะ เพื่อนมันอยู่โกดัง ตัวนี้ก็อยู่หน้านี่ ไอวอลอุ้ยมันมีปืนชาร์จว่ะอุ้ยซ้ายมาแล้ว ซ้ายซ้ายในโกดังอันนี้อันนี้เป็นพุ่มไม้นี่เป็นพุ่มไม้คุณดู สวย อืมหวานเจี๊ยบนนมันวิ่งแล้ว เฮ้ย โอ้ยมันไม่สับ เอ ซี ให้ผมวะคนดู นี่ไง ไอ้หนุ่มจะไปไหนหนุ่ม โอ้ถ้ามันวิ่งเข้าบ้านก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ แต่มันวิ่งมาชาร์จผมไงดีนะเรามากันสองคน ไอ้หนุ่มเองจะชุบใคร เองจะชุบเพื่อนเหรอ มา มาแล้วรถรถขายลูกชิ้นครับวันนี้โอ้ยตั้งไอ้วอลเป็นสง่าราศีเลยว่ะ ไอ้น้อง เองต้องโดนเจิมหน่อย นี่ไง นี่ไง อุ้ยหลังมา เจ็บ เจ็บแล้ว เข้าสี่สิบกว่า สี่สิบถือว่าเจ็บอยู่มั้ง วิ่งมาละ วิ่งมาบ้านไม้ละ เฮ้ย อู้เพื่อนมันมาว่ะ บ้านไม้ ใจเย็นนะ เฮ้ยเพื่อนมันดันละ ใจเย็นอุ้ยมันเล่นปืนระเบิดว่ะ ไอ้หนุ่มนี่แม่งเหลี่ยมว่ะ หนุ่มหน้ามน ไอ้บ้านไม้เจ็บแล้วบ้านไม้บ้านไม้ซ้ายอ่ะยิงได้ปะ มันพันยาอยู่อ่ะมาร์กเหลืองอ่ะ เจ็บมากเจ็บมาก ชาร์จได้ไหมไม่ต้องเข้านะ ช่วยยิงไม่ได้ มีสองตัวบ้านนั้นอ่ะ ใช่ปะ เออซ้ายตัวหนึ่ง สวย ตัวอยู่ไหนวะ นี่ไง นี่ไง ว่าแล้ว ออกมาออกมาน้องชายพี่ นี่ไงอุ้ยหลังมาอีกไอ้น้องเองเยอะจังวะ บ้านไม้อ่ะ ใช่ปะ โหยลืมเลยว่ะ ไหนวะ ต้นไม้ต้นไม้ ต้นไม้ต้นเดียวแหละนั่นน่ะไอ้วอชิบะ ระวังนะ โดนระเบิดเอ้ยระเบิดเข้าแค่สามเองเหรอ อืมไอ้น้องเองจะมาทำอะไรอ่ะ มาทำไมไม่อายบ้านนา โอ้โหเกมนี้คิวไปสี่แล้ว มันก็เจอตึงอยู่เด้อคนดู เปิดที่ชุบก่อน เอ้ยเปิดที่ชุบเปิดไอ้ล่าเออ เปิดเป้าหมาย เฮ้ยอ๋อ ไหนอ่ะโอ้ยบราซิเลีย ไกลอ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงเราก็ต้องไปอยู่แล้ว ใจเย็นๆไว้โอ้ยไอ้น้องเอ็งทำไมอ่ะขึ้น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  ไอ้หนุ่มเอ็งเอางี้เลยเหรอ ฮะหนุ่ม นี่ไงมันอยู่ฝั่งนี้แหละเท้าขึ้นแล้วไปไหนแล้ว นี่ไงข้างบน ล้ม แหมไอ้หนุ่มเอ็งเล่นอะไรเนี่ย โดดลงแล้ววิ่งขึ้นมาคืนคือไหน ก็นึกว่าแบบจะดัก ดักอยู่ข้างล่างแล้วให้แบบเราลงไปหาแล้วก็แบบโซยเราอะไรเงี้ยเฮ้ยสกาสามเล่นเลย ปืนชาร์จเออ ไอ้นี่มา เอ็ม พี สี่สิบ มา มาไอ้หนุ่มเดี๋ยวเพื่อนเองเป็นรายต่อไป เอ้า เพื่อนมันโดนแล้ว เอ้ย แสดงว่าข้างบนนี้มีตัวตึงอยู่ มา เดี๋ยวเราบู๊เลยนะคนดูเกมนี้โอ้ยตั้งไอ้วอลลุ่มเลย เข้าไม่ได้ละ มันน่าจะอยู่มุมมุมปลายปลายนี่แหละ ถ้าวิ่งไปโดโดนี่เห็นเราแน่ เฮ้ย หืม ไอวอลตึงซะด้วย กี่ตัว โอเค โอ้โห มาอีกแล้ว สองตัว หน้าไอวอลมีหนึ่งตัว แล้วก็ตัวไอ้นี้อีกหนึ่ง เพื่อนมัน อุ้ย มาว่ะ จะล้ม จะล้มแล้ว จะล้มตัวหนึ่ง จะล้มตัวหนึ่ง อุ้ย เพื่อนมันมาว่ะ ฮัลโหล เล่นเพื่อนมันก่อน เล่นเพื่อนมันก่อน สวย เฮ้ย มาอีกตัวแล้ว ตีใหม่มาวะ หรือว่าเพื่อนมันวะ เพื่อนมันวิ่งหนีไปแล้ว วิ่งหนีไปตัวหนึ่งอะ ไม่รู้วิ่งหนีไปไหน อ๋อ บนบ้าน ล่างเหรอ โอ้ย โหยหนุ่ม ทำอะไรไม่คิด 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 ไอ้น้อง เล่นอย่างเงี้ยไม่ได้ ไม่ผ่านหลักสูตร ไม่ผ่าน คิว ซี มาเอาทอก้อนมา เล่นงี้ไม่ผ่าน คิว ซี นะ ต้องเล่น โอ้ย เอ็ม โฟร์ สาม มาคนดู ไม่เป็นไร เราเล่น เอ็กซ์ เอ็ม แปด ละ ปืนปลาทูสุดโกงของเรา เกมนี้เราจะถึง สิบ คิวเนี่ย เหลือ แปด คนเอง เก็บเสียงพร้อม โอ้โห ขาดกิบมือเวลสามอะ ขาดกิบมืออย่างเดียว ไปอยู่ไซเบิร์ด เดี๋ยวเราจะเปิดล่านะคนดู เอาโดรนมา มันอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราก็ดักอยู่ข้างล่างนี่แหละ เดี๋ยวมันก็ลงมา เดี๋ยวมันก็ซีลงมาอยู่ดอก airdrop ลง ฝั่งไหนอะ นี่ไงมี airdrop ลงใกล้ๆบ้านเลย นี่ไง เฮ้ย แสงมันคือหายวะ อ๋อ ยังไม่หาย โอ้ย กอซ่า น่าเล่นมากเลยกอซ่า เอ้า จบกัน จบกันคิวเรา ไม่ถึงสิบแน่เลยว่ะคนดู ถึงถึง ถึงจะถึงก็ยากอะ เพราะว่ามัน คนมันน้อยอะ เดี๋ยวเราไปเนินนั้นเลยดีกว่า เนินสี่สองแปด มาแล้วนี่ไง ยิงกันอยู่เลย เปิดโดรนไปก่อน บนนี้เลยคนดู นี่ไง จริงด้วย โบ๊ะ เอ้ยอุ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 ้ยอะไรอะอะไรอะอุ้ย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  อุ้ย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  ซามูไรมาเองเลยอ่ะอุ้ยซามูไรมาเองเลย โอ้ ซามูไรมาเองเลยอ่ะเมื่อกี้ดังฟิบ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 อ่ะดาบอ่ะ แหม โอ้ยมีตัวโดด โอ้ย ไอหนุ่มมันมันแข็งจังวะ ไอหนุ่มนี่มันมันล้มยากจังหนุ่ม เฮ้ยหนุ่ม เฮ้ยหนุ่ม ใจเย็นนะหนุ่มใจเย็นใจเย็น ใจเย็นโอ้ยแม่งมีทอกก้อนแล้วมันเก่งว่ะ มีทอกก้อนแล้วมันเอาใหญ่ไง มีทอกก้อนแล้วเอาใหญ่โอ้ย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  บวกสามแปดเองว่ะคนดู คือไอ้วอลมันบั๊กไงมันไปอยู่ข้างหลังไงมันคือมันควรจะอยู่ข้างหน้าผมไงเมื่อกี้ เดี๋ยวไปดูเกมสองเลยดีกว่า โอเคครับผมเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเปลี่ยนเป็นเล่น skill ตัวละครอื่นแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเกมนี้ผมจะเล่นทีมนะ นี่ครับผมก็โอไลออนมิเกลจัสตินแล้วก็อันโตนิโอนะโอเคผมไปดูในคลิปกันเลยไม่ไม่แบบไม่พี่ชายเขาแบบนั่งหน้าพัดลมปะเนี่ย ไปเลย let's go โอ้ลงไม่ถึงว่ะ เฮ้ยมันมีตี้ลงถึงว่ะคนดูช่วยแล้ว ชิปหายมาเยือน โอ้ชิปหายหมดแล้ว โอ้โห
ได้ปืนแล้ว
เอาไงดีวะอุ้ยมันวิ่งใส่แล้วว่ะคนดู เธอมันวิ่งใส่แล้วเนี่ยไปแล้ว โอ้ปืนไม่มีเลย คนดูมันลงถึงไงคือผมลงไม่ถึงไง โอ้กลับก่อนโอ้มันได้ทอก้อนกันน่ะ แล้วดูปืนในมือเราไม่มีสักกระบอก กลับเลยครับกลับด่วนๆ เปิดมาก็หายไปสองคนละ โอ้โห มา มาไอ้น้อง หุ้ยมาอีกตัวแล้วโอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ หนุ่มหน้ามนไปไหนอะ แนะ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  แนะแนะแนะ อุ้ยมันไม่ได้มีตัวเดียวเว้ย เอาเอาแม่งเปลงร่างไม่ได้วะคนดู เอ้า คือโดนเปิดนัดแรกปุ๊บ คือเห็ดมันจะหายไง แล้วคือมันมันใช้โอไลออนไม่ได้ไง โอ้ เสียจังหวะเลย คือผมกะจะกดแปลงร่างไงเวลามันขึ้นมา แต่กดไม่ทันไง คือ skill มันไม่ให้กดแล้วอะ เก็บเหรียญชุบเพื่อนก่อน เกลือเกลือ เมืองนี้ทำไมมันเกลือจัง อืม ไม่รอดอันนี้ไม่แปลก ถ้ารอดนี่แปลกนะ อืมทอก้อน เก็บอีกกล้องนึง ก็ชุบได้แล้ว เตรียมเกิดเลย คนดูผมคิดว่าซีซั่นนี้ลูน่าก็น่าเล่น เอ้าเฮ้ย กดผิด เอ้า เอ้า ไปกดซื้อไอ้นี่เฉย โอ้โห เธอมีเหรียญสองร้อยไหม นี่ไง ทอกอนด้วย โอ้ เพื่อนขอโทษเพื่อน โอ้โห กดผิดทุกคน นี่ไงมีเหรียญพอดีเลย มาไอ้น้องเองต้องชดใช้บาปให้พี่ ไม่คือคุณดูผมกดผิดจริงเว้ย มัวแต่พูดเพลินเลยว่าแล้วมันต้องมีตัวโดด นี่ไง ล้มล้มล้ม หืม ไอตัวนี้ ไอตัวนี้อย่าให้มันมีปืนนะ เราไปยึดคลังแสงกับเพื่อนก่อน เฮ้ย มีตัวเหรอ ไม่เห็นนะ เกราะสี่อยู่ฝั่งนี้
กำลังยึดคลังแสง
เพื่อนบักเข้าไปแล้ว มาครับ พร้อมแย่งชิงกันเลยครับ อันนี้เป็นกีฬาใหม่นะครับผม กีฬา กีฬา กีฬาแย่งคลังแสงนะครับผม ไป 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 กีฬาแย่งคลังแสง นี่สองชาร์จ ไป เดี๋ยวเราเข้าบีมา วงก็ไปลงสีนะ ที่ที่เราจะไปลงแต่ว่าเราไม่ลง เฮ้ย ที่ที่เราจะลงแต่ว่าเราไม่ไป เออ เราจะแช่ AirDrop ดีปะเฮ้ย กล่องเวลสอง เดี๋ยวเปิดสักรอบนึง ชิปไอวอลได้อยู่ ซองยาวอ่ะ หืมเฮ้ย มองไม่เห็นได้ไงวะ อ้าว มันตายไปเลย คนดูผมมองไม่เห็นได้ไงวะ อู้สกาสาม จับเลยละกัน มันไปเอาคลังแสงมาแน่เลยว่ะตัวเนี้ยคนดู แต่ต้นเกมนี้ เอ้ย ต้นเกมต้นซีซั่นนี้ผมว่าได้อยู่นะ คือถ้าใครจะแบบจะซ้อมแบบ ซ้อมแบบเขาเรียกว่าไง ซ้อมเอาฝีมือเอาอะไรเงี้ย คือได้เลยนะ คือมันเจอตึงจริงนะ แต่ต้องแบบเฉพาะต้นซีซั่นอะไรประมาณนี้นะ พอเดี๋ยวอีกวันสองวันก็คนตึงๆเขาก็ขึ้นไปแล้ว วันเดียวนั่นแหละ เขาก็ขึ้นแรงสูงกันไปแล้ว เอาตรงนี้เดทเดทไปแล้ว อะไรมีเพื่อนเอาคลังแสงเหรอ โอ้โห อ๋อคลังแสงข้างหน้าโดนยึด รอด้วย รอด้วย เออ ไป ลุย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  let's go ไม่ได้มีตัวเดียวหรอมั้ง ดูทรงแล้ว โอ้ ตัวเดียวอย่างงี้หวานเจี๊ยบ อุ้ย เอ็ม เจ็ดเก้า อุ้ย โอ้ย ล้มยากซะด้วย เอาไอ้หนุ่ม เฮ้ย เอ้ย ด้านบนมันยิงมาว่ะ โอ้ย เข้าหัวยี่สิบเก้าเองคนดู เฮ้ย มันเข้าหัวน้อยจังวะ เข้ากลางแสงก่อนเลย เพื่อนมาแล้ว เฮ้ย คนดูมันเข้าหัวยี่สิบเก้าเองเหรอ สกาสามอะ อุ้ย มาแล้วสามตัวเลย มาแล้ว มาแล้ว ไปช่วยเพื่อนก่อน ด้านบน ซ้ายมีขวาก็มีว่ะคนดู เอาไงดีวะ โอ้ยยิงไม่ได้ด้วย เสาไฟเอ้ย อะไรอ่ะ สวย เฮ้ย มันชุบตัวเอง ชุบเพื่อนก่อน ไปชุบเพื่อนก่อน คุณดูผมไม่มีไอวอลแล้ว หมดแล้ว ชิหายหมดแล้ว นี่ นี่ ไม่ได้เลย ปล่อยไว้ไม่ดีนั่นไงบ้านไม้มีตัว บ้านไม้มีตัว มันจะหนีปะ มันยังไม่หนีนะ ไปรถละ อยู่หลังรั้วปะ มันขึ้นไปละ <laughs> ลุงเดช ลุงเดชโดนเม็ดเดียวล้านเพื่อนตึงๆลุงเดช ลุงเดชเล่นทอก้อนวะ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปแล้วกันเฮ้ยมีรถอยู่ เออโอไลออนมันก็ตึงอยู่เด้อคนดู มันคือขึ้นรถบ่ได้วะ เอ้า อ๋อ บักบัก เออเอาเออเอา เอาเข้าไป ขับรถกระบะดีกว่า มาเกมนี้แหละมันเป็นเกมของพี่ไอ้น้อง พี่ไอ้น้องพี่ไอ้น้อง นี่ไงพี่มากันหลายคน หนุ่มน้อยพี่มากันหลายคนนะจ๊ะ โอ้ยปืนระเบิดก็ไม่มีกระสุนเฮ้ยบ้านนู้นมีตัวสองชั้น
อยากได้เงินซื้อไอเทม
ไป เฮ้ยเดี๋ยวรอด้วยไป รอเพื่อนก่อนไหม อ๋อไม่ต้องรอแล้วไปแล้ว โดนแล้วด้วยอ่ะ ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องเข้าไปถึงข้างใน ไม่ต้องเข้าไปถึงข้างในขนาดนั้น เครื่องระเบิดขึ้นเล่นก่อนเฮ้ยมีตัวขึ้นปะเฮ้ยมันยิงกันมันชาร์จกันแล้วใจเย็นรอหลอยหลอยเอา โยนระเบิดเอา ขวามีตัว โดนแปดสิบ เดี๋ยวเช็คกับระเบิดก่อนใจเย็น แล้วอุ้ยมีตัวข้างนอกอีกว่ะคนดู เล่นเล่นตัวด้านนอกก่อนวะ นี่ไง ล้มล้มล้ม อุ้ยไม่โดนว่ะ เป้าไม่ล็อกใจเย็น ชี้หายแล้ว ชี้หายหมดแล้ว ชี้หายโอ้ย โอ้ย เฮ้ยมันถึกจังวะ ชี้หายหมดแล้ว อากงชี้หายหมดแล้วอากง โอ้ย ชี้หายแล้วโดนใบ เป็นใบแล้ว ชี้หายหมดแล้วข้างล่างก็มา โอ้ย เจ็บหลายหลาย ข้างล่างตัวหนึ่งในบ้านตัวหนึ่ง อุ้ย โอ้ย ปืนระเบิด โอ้ย เอาไงดีวะ กำระเบิดก่อน เอะอะ เอะอะ ทำอะไรไม่ได้กำระเบิดไว้ก่อนนะ ไปแล้ว ตัวข้างหน้าเรา มันอยู่ไหนวะ ดูว่าแล้วมันมาซ้ายแน่เลย จริงด้วย วัดหน่อย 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 ไอ้น้อง เอ็งก็ใจเย็นๆกับพี่หน่อยวะ ระเบิดเองอะ ค่อยพูดค่อยจา ค่อยพูดค่อยจา ค่อยพูดค่อยจาไอ้หนุ่ม อืม เกือบแล้ว ดีนะโทก้อนยิงไม่เข้า หนังเหนียวไง บวกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ย บวกห้าสิบสี่ ผมบอกแล้วเกม Free Fire มันดี นี่ บวกเกมนึงเนี่ยเกือบร้อยแต้ม เป็นไง ซีซั่นนี้สุดยอด อย่าลืมโหลดมาเล่นกันเยอะๆ อืม เอาละครับผมก็คลิปนี้เนี่ยไม่มีอะไรมากแล้วนะ ผมก็แค่มาเล่นแรงให้ดูตอนต้นซีซั่นว่ามันจะตึงขนาดไหนนะ ก็อย่างที่ทุกคนได้ชมไปเลยคือมันโคตรตึง แต่สำหรับผมก็แบบ ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไง เออ อะไรประมาณนั้นแหละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เต็ม เต็ม หนึ่งจุดหนึ่ง ไง อืม <laughs> ขี้โม้แล้วไปเวขี้โม้แล้วครับผมก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะ ถ้าชอบกดไลค์ก็ เออ ก็ชอบกดไลค์ แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วย จะได้ถึง สองพัน ซับไวๆนะ ตอนนี้ก็ จะ พันสี่ร้อย ละ อืม ครับผม ไปแล้วครับ